เลยว่า ไปค้าประเวณีนี่ มาอยู่นำกันซะ แต่งกันจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ถ้ามักกันเข้าใจไหม ค้าประเวณีนี่ ค้าประเวณีนี่ จั่งสิไปสวีเดน ถ้ามักกันนี่แต่งถูกต้องตามกฎหมาย เราก็ขอเพิ่นออกมา ขอเพิ่นออกมาว่าอยู่นำกันซะ เราอย่าผิดกันเด้ เพราะว่าพระมหาคันธีบอกว่าบ่ได้ พระสุไลมานก็บ่ได้ สันตะปาปาก็บ่ได้ แต่งแล้วอย่าปากัน มันเป็นภาระของสังคม เข้าใจไหม นั่นล่ะ เป็นจั่งซี้ เข้าใจไหม มันสิยาก ตอนเรียนหนังสือ เพราะว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน เข้าใจไป บ่ต้องเว้าครับ ลาวบอก บ่ต้องเว้าครับ สักรู้จักหมด เข้าใจไหม อันนี้เขาเอิ้นว่าอยู่โตแล้ว เข้าใจไหม 46 ปีแล้ว ที่ลาวไปบวกลบคูณหารตัวนี้ ในเพลย์สเตชัน เข้าใจไหม ลาวแยกออกมาจากพ่อใหญ่วิกรม วิกรมประดิษฐ์นี่ วิกรม วิกรมประดิษฐ์นี่เจ๊ง ถูกฟ้องตั้งแต่มาบตาพุดพี้ครับ เข้าใจไหม จำไว้ส่ำนี้แหละครับ